สวัสดีค่ะ อันยอง <laughs> วันนี้ก็จะบอกทุกคนนะคะว่าใครที่อยู่เมืองไทยเนาะสอบถามกันเข้ามาเยอะมากอยากมาเกาหลีนะคะ อ้าวเกาหลีเป็นแบบไหนโอ้วันนี้หนาวมากเมื่อวาน 21 องศา วันนี้จ้ะลดฮวบลงมา 9 องศา <laughs> ใครอยู่เกาหลีจะรู้ว่าเฮ้ยวันนี้คือมันหนาวอ่ะคือถ้าออกบ้านเนี่ยต้องแบบต้องหนาวเลยนะคะต้องหนาวเลยคือต้องเสื้อกันหนาว2ตัวเมื่อวาน 20 องศาก็คิดว่ามันไม่น่าจะแบบขนาดนี้อ่ะแล้วเราก็ใส่เสื้อมาแค่ตัวเดียวนะคะทุกคน <laughs> สั่นเลยจ้า เป็นปากสั่นเลยนะคะงานนี้ ให้ทุกคนรู้นะคะวันนี้คือวันเริ่มต้นเริ่มแรกของเกาหลีที่หนาวเลย <laughs> ที่หนาวเลยใครที่อยู่ไทยนะคะ ใครที่อยู่ไทยที่ถามกันว่าเกาหลีเป็นแบบไหนอยากไปเกาหลีตอนนี้ก็คือ หนาวแล้วแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดตัว ETA นะคะใครที่อยากมาก็ต้องรอก่อนรอก่อน ยังมาไม่ได้ยังรอก่อน วีซ่าไม่ต้องยื่นค่ะถามทุกวันเลยวันนี้แบบ10 กว่าคนนะคะ เพราะมาดามไลฟ์ทีไรทุกคนก็จะมาตลอดนะคะในการที่อยากมาเกาหลีเข้าใจทุกคนอยากมานะคะแต่มาดามก็จะเป็นคนที่บอกตลอดว่าไม่ต้องมาค่ะ83 คน พูดไปนะปากสั่นนะ เพราะ ตั้งกล้องไลฟ์เพื่ออยากให้ทุกคนเห็นหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะคะเกาหลีเป็นแบบไหนเกาหลีหนาวยังต้องแบบไหนอันนี้เริ่มต้นเลยค่ะต่อไปก็คงจะหนาวแล้วนะคะจะเป็น season ที่มันต้องหนาวแล้ว ใครอยู่เกาหลีหนาวไหมใครอยู่โซนไหนบ้างคะ หนาวกันไหมโหยิ่งลมมานะคะ มันไม่ได้หนาวธรรมดา <laughs> หนาวเข้ากระดูก ผมจะให้ดู แฟชั่นจริงจังของเกาหลีอยากไปเที่ยวเกาหลีแล้ว เห็นแล้วค่ะ คุณโยติกาหนาวหนาว อ๋อปากสั่น โพชั่นหนาวมากนะคะนี่โอ้โหขอบคุณนะคะมาดามจะบอกว่า <laughs> ต่อไปนะคะเราอาจจะไม่ได้ออกมานั่งไลฟ์ข้างนอกบ่อยแล้วนะคะเพราะว่าปากสั่นนะคะตอนนี้คือ <laughs> ใส่เสื้อกันหนาวมาตัวเดียวนะคะไม่คิดว่ามันจะ10องเหลือ9องศานะคะณตอนนี้น่าจะเป็น8องศาแล้ว8องศากับอุณหภูมิที่มีลมนะคะมีลม แล้วมันก็เยือกเลย <laughs> เฮ้ยทุกคนหนาวมากโอ้ย <laughs> ไม่น่าจะไหวแล้วนะคะ ไม่น่าจะไหวแล้วค่ะหนาวจริงหนาวจังนะคะในระหว่าง คือนั่งอยู่กลาง แบบนี้เลย <laughs> น้ำตาก็ไหลนะคะเพราะลมมัน โอ้ไม่น่าจะไหวแล้วค่ะทุกคนนะคะใครจะมาเกาหลีถ้าเปิดลงระบบ ETA ก็ประมาณแบบนี้ คือหนาวแล้ว <laughs> บอกเลยว่าถ้าเกิดเขาเปิดนะข่าวคือเปิดพฤศจิกานะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเปิดจริงจังไหมหรือว่าจะเลื่อนออกอีกดังนั้นใครที่ถามนะคะบอกเลยว่า รอไปก่อนเพราะว่ามันเลื่อนมา2รอบแล้วนะ ETA เนี่ย ถ้ารอบนี้เป็นจริงมาดามก็จะไลฟ์บอกอีกทีหนึ่งนะคะคิดถึงเกาหลีอยาก กลับไปจังนะคะชุดน่ารักมากโอ้โหเยอะเลยนะคะเนี่ย แป๊บนึงนะในระหว่างนี้ <laughs> ตั้งกล้องเพื่อให้ทุกคนเห็นนะคะใครอยากมาเกาหลี อยากให้ผ่านตม.นะคะง่ายๆอะไรแบบนี้ก็คือแต่งตัวให้เหมือนเป็นเทรนด์บ้านเขาอะไม่ว่าจะมา season แบบไหนเราก็ดูนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยมาเกาหลีแล้วแบบไปแบบไหนอยากผ่านตม.อะไรแบบนี้ค่ะเราก็ดูค่ะว่าช่วงไหนที่ บ้านนี้เขาจะไม่ใส่สีฉูดฉาดนะคะทุกคนสังเกตเอานะ <laughs> คือจะไม่ค่อยมีสีฉูดฉาดนะคะจะเป็นสีแบบมินิมอลมากนะคะเป็นสีน้ำตาลสีขาวสีดำสีเทานะคะ เราอยากได้สีฉูดฉาดจะไม่ค่อยเจอนะคะคือก็มีแหละแต่ถือว่ามันน้อยเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะแบบ สีน้ำตาลสีเทาสีดำ88 คน ทุกคน ระหว่างนี้กี่นาทีแล้ว5 นาทีนะคะตั้งใจมา5 นาทีจริงๆค่ะวันนี้เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าเกาหลีมันหนาวแล้วเท่านั้นเองนะคะ เมื่อวานที่ บอกว่าหนาวนะอันนั้นคือแค่ 19-20 องศานะคะแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ค่ะตอนนี้คือมันหนาวจริงจัง9 องศาบ้านเรานี่9 องศาไม่ค่อยเจอนะเมืองไทยไอ้ที่ถามกันมาบ่อยๆนะคะ ว่าจะยื่นวีซ่าอะไรมีเถ้าแก่เชิญอะไรแบบนี้มันไม่ได้มาง่ายๆนะคะทุกคนคนไหนที่มีเถ้าแก่เชิญเถ้าแก่อยากได้ลูกจ้างมาทำงานโรงงานงานฟาร์มงานสวนแบบนี้ค่ะมันไม่ได้มาง่ายค่ะทุกคนทุกคนต้องรู้ก่อนนะว่า ถ้าเข้ามากันง่ายเนี่ยเขาอยากจะเชิญใครเขาอยากจะเอาพี่เอาน้องแบบเนี้ย ก็เข้ามาได้แต่มันไม่ได้ง่ายนะคะแม้ว่า คืออยากเข้ามาทำงานเช่นพี่สาวเปิดร้าน หรือว่ามีสวนแล้วจะเอาน้องมาแบบวีซ่าทำงานที่จะออกให้น้องอ่ะแบบนี้ไม่ได้นะคะทุกคนคือขอได้แค่ขอแบบเชิญมาให้น้องเข้ามาถ้ามันไม่ได้เป็นยุคของโควิด จะมาประเภทของตัว C3 มาเยี่ยมแต่มันทำงานไม่ได้นะคะต้องแยกออกก่อนนะ ให้ทุกคนรู้ก่อนว่าแม้เถ้าแก่อยากได้ลูกจ้างมาทำงานจริงๆเคยไลฟ์แล้วนะคะไลฟ์แบบละเอียดแล้วรอบนึง ไม่ได้รอบนึงอ่ะ 2-3 รอบเลยนะคะเกี่ยวกับวีซ่าทำงาน มันไม่ได้ขอแล้วจะมาง่ายๆเพราะว่า ถ้ามาเยี่ยมวีซ่าประเภท C3 เนี่ยมันได้แค่มาเยี่ยมนะคะมันจะทำงานไม่ได้ถ้าเกิดเขารู้ว่าคุณมารับค่าแรงค่าจ้างอันนี้คือผิดเงื่อนไขของประเภทของตัว C3 ของวีซ่าถ้าอยากมาเกาหลีอยากทำงานนะคะมาดามแนะนำอย่างเดียวเลยว่าคุณต้องสอบมากับกรมแรงงานอันนั้นน่ะชัวร์สุด ส่วนใครที่บอกว่าคนไหนรับทำวีซ่าทำงานนู่นนี่นั่นอันเนี้ยทำได้จริงนะคะมีคนทำได้จริงแต่ส่วนใหญ่จะถูก สูญเงินเยอะเพราะมันไม่ได้ของง่ายๆนะคะอันนี้มาดามเตือนไว้ก่อน ช่วงหลังมาเนี่ยทักเยอะมากๆนะคะเกี่ยวกับตัววีซ่าทำงานรู้ไว้นะมันไม่ได้ของง่ายนะคะแม้ญาติพี่น้องทำสวนทำฟาร์มอยากได้คนมาทำงานแบบเนี้ย ก็ได้แค่ประเภทของ C3 ไม่ได้ออกเป็นวีซ่าทำงานนะคะ โอเค <laughs> ยืนพูดอยู่คนเดียวนะคะ แล้วคนก็มองนะ ในระหว่างนี้ 126 คน ทีนี้จะไปแล้วนะคะ <laughs> หนาวจริงหนาวจังนะ ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวมาใหม่นะคะ อยากให้ทุกคนเห็นเท่านั้นเองว่าเกาหลี มันหนาวแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวมาใหม่นะคะสำหรับเรื่องพาสปอร์ตคนถามเยอะมากมากเลย แล้วมีข่าวมาใหม่ด้วยนะ คือไม่เคยว่าวีทำผิดกฎหมายใดๆเลย แต่ ไปประเทศเพื่อนบ้านบ่อยนะคะ โดนขึ้นแบ็คลิสต์งดออกพาสเดี๋ยวมาดามจะมาไลฟ์รอบหน้ากับเรื่องพาสเพราะว่าคนไทยถูกงดออกพาสเยอะมากนะคะ ยิ่งช่วงหลังเยอะมากๆเลยดังนั้นใครที่ยังไม่จดทะเบียนสมรสแล้วพาสจะหมดนะให้รีบจดซะ เพราะว่ามันจะ ง่ายค่าใช้จ่ายจะถูกกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่หมดก็จดได้แต่ว่าเอกสารจะเยอะนะคะ แล้วมันต้องหาเขตที่เขาจดน่ะ มันไม่ได้หาง่ายๆดังนั้นให้รีบทำจดก่อนที่พาสจะหมดโอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็ไปแล้วนะ ไปจริงไปจังแล้วไปแล้วค่ะ